พี่น้องจ๋า มาเที่ยวกันหา parking วนหา parking จ้ะพี่น้องคนหลายหลายเลย สวยมากเลยจ้ะนู่นน่ะ นู่นน่ะ เป็นอำเภอน้อยๆจ้ะ แต่คนหลายมาก
No, from Europe.
อำอำเภอน้อยอะไร from ยุโรปเลยเหรอ
Huh?
อำเภอน้อย from ยุโรป
From Belgium, not from Europe.
อ๋อ from เบลเยียมใช่ไหม
Yeah.
อำเภอน้อย น้อยขนาดไหน have เท่าไหร่ people have เท่าไหร่บ้าน ทำไมถึงพูดว่าน้อยพี่น้องเพราะว่าวันนี้มันวันอาทิตย์แล้วพวกนี้เขาหยุดจ้ะพี่น้องที่นี่เขาก็ออกเที่ยวออกกินกันจะเห็นว่าอากาศมันดีด้วยยี่สิบหกองศาพี่น้อง วนหา parking name อะไรที่รัก
Durbuy.
ดูบุย
Durbuy.
เดอะบุย เดอะบุยอำเภอเดอะบุยพี่น้อง นู่นน่ะขนาดว่า น้อยไม่น้อยก็ดูอ่ะขนาดร้านอาหารยังนั่งริมถนนน่ะพี่น้อง <laughs> น่ากลัวรถเอาไปกิน อ๋อถึงบ้านหิมติดที่นี่นี่ไง เนี่ยพี่น้อง อำเภอหน่อยๆแต่สวยจ้ะพี่น้องจ๋าสวยมากเลย จะไปหาที่จอดรถ มันจะไปจอดรถที่ไหนไม่รู้ นี่พี่น้อง คนหลายหลายดู มาหาที่จอดรถไม่ได้พี่น้องเอ้ยไม่รู้จะได้เดินไหมไม่รู้ สวยมากพี่น้อง ร้านค้าเขาเปิดให้คนเดินเต็มเลย เนี่ยพี่น้องสวยมาก เอานะ มันหาที่จอดรถไม่มีเป็นรัฐรองเป็นไอเป็นอำเภอน้อยๆสามีบอกเป็นอำเภอน้อยๆเป็นอำเภอเกษตรกรใช่ไหม farmer เหรอ อำเภอ farmer พี่น้อง farmer ก็คือเกษตรกรนะพี่น้องจ๋าเนี่ยนะ มีนั่งดื่มนั่งกินกันจ้ะ นั่งดื่มนั่งกิน โอ้ยพี่น้องเอ้ยคือจะไม่มีรถที่จอดรถไทยดอกนี่ นี่เซ parking ที่ไหนล่ะ โอ้ for handicap อีกต่างหากเออจริงๆมีก็ไม่มีการ์ด handicap เนาะ
Mm.
โอ้โห ไม่มีที่ park รถพี่น้อง ที่ park ที่ไหนเอาที่นี่ มันไม่มีที่ park รถที่รัก ที่นี่อันที่นี่ล่ะ
Parking.
park ได้เหรอไม่ได้
From parking from notaris.
เอาหอมนะตะเละนู่นข้างหน้านะลูกข้างหน้าที่ parking นะ ก็เดินเอาเล็บแต่เดินมานี่ก็โอเคไม่ far away เท่าไหร่หรอกเนี่ย parking นิดเนี่ย เอาไหมล่ะอุนักอุ้ยพี่น้องอุนักกายักพี่น้องเอ้ยดูนะดูนะดูนะเห็นไหม พายเรือกันจ้ะพายเรือเรือกายักนะพี่น้อง นั่นน่ะเรือกายักพี่น้องเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะแต่มันสูงมันไม่เห็นหรอกจ้ะ โอ้ย วนหา parking พี่น้องจ๋า นั่นน่ะเขามานั่งกันก็มีบรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง บรรยากาศดีมากๆเลยนู่นน่ะนู่นน่ะเห็นไหม บรรยากาศดีมากคนหลายหลายตรงไหนก็หลายพี่น้อง พอมันวันนี้อากาศมันดีเนาะยี่สิบหกองศาถือว่าดีเลยแหละ ยี่สิบหกองศานี่ถือว่าดีละ
Fine.
เออโอเค ไม่มีก็ไม่มีแค่นั้นแหละที่รัก วัดจะดูล่ะ หา parking ไอ้ไอ้ไอ้ที่จอดรถก็หายากยากพี่น้องเพราะอะไรรู้ไหมที่ปะที่จอดรถมันเป็นอยู่ที่ถนนนะที่หนูก็หาที่จอดยากพี่น้อง หายาก เขายังไม่ทันกลับบ้านกันด้วยช่วงนี้เพราะว่า มันเพิ่งบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงอากาศกำลังดีพี่น้อง พี่น้องจ๋า สวยสวยบรรยากาศก็ดีพี่น้องแต่ว่าหาปักหาที่จอดรถไม่ได้พี่น้องเอากลับบ้านนู่นน่ะคนเขาเดินเต็มเข้ามาเล่นกายักกันพี่น้องน่ะ น่ะน่ะน้ำเห็นไหมน่ะกายักคงไม่เห็นหรอกเนาะ นู่นน่ะนู่นน่ะคนเล่นเต็มเลยพี่น้องบรรยากาศก็ดีดี หาที่จอดรถไม่ได้พี่น้อง นี่อยู่บนเขาเด้พี่น้องจ๋า ตอนนี้บ่ายสองโมงสี่สิบยี่สิบหกองศาพี่น้อง ยี่สิบหกองศา ขนาดนี้ยังไม่ถึงนาร้อนแท้นะพี่น้องถ้านาร้อนแท้ๆเนี่ยอุ๊ยคนมากกว่านี้อีก คนอย่างหลาย นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ขวามือนี่จ้ะขวามือนี่คือเขานี่จ้ะ กายักด้วยคนรอด้วยพี่น้องตากแดดก็รอด้วยดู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 พอเป็นแจกฟรีห้าโมงเย็นจะได้เล่นไหมเนี่ย โอ้ยที่หลัก
Mm.
โอ้อย่างนี้มีต้องมาสลิปที่นี่ นี่ โอ้พี่น้องนี่ร้านจอดรถของไอ้ที่เขามาเล่นกายักกันเมื่อกี้เขาไปแล้วแต่ว่าเราแต่งตัวไม่พร้อมก็เลยไปไม่ได้พี่น้องก็ต้องใส่กางเกงขาสั้น นั่นแหละมันเป็นภูเขาเห็นไหมพี่น้องสวยๆเขามีที่พักให้ด้วยพี่น้องมีแคมปิ้งมีอะไรให้ด้วย ไม่ว่าเราอยากพักที่นี่ก็มีแคมปิ้งพี่น้องอ้าวคายักไหมเซมกี้ฟรีเลยน่ะ ห้าหกโมงเย็นอยู่จะได้เล่นไหมน่ะตูเดน่ะ คนร้ายหลายพี่น้องเห็นไหมตีนถ่ายลงเมื่อกี้น่ะ เขารอเขารอไปเรือกันจ้ะ โอ้พี่น้องนี่มันอยู่บนเขาดิพี่น้อง นะนี่อันนี้อยู่บนเขาเนี่ย ด้วยขนาดว่าที่จอดรถเป็นกิโลเขาก็มาพี่น้องนี่ที่จอดรถเนี่ยมันไม่มีที่จอดเขาจอดกันอย่างนี้เลยพี่น้อง จอดรถเป็นกิโลเลย เพราะว่าวันพรุ่งนี้เขาหยุดด้วยจ้ะพี่น้องมันเป็นวันพรุ่งนี้เขาหยุดเขาหยุดแบบว่า ตั้งแต่เมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้ที่นี่มันก็เป็นการว่าเชื่อมกันวันหยุดก็เลยทำให้คนออกเที่ยวหลายพี่น้อง คนออกเที่ยวหลายหลาย กันไหนกันไหนวันนี้ก็เต็มเมื่อกี้นี่อำเภอน้อยๆเมื่อกี้สวยสวย แต่ว่าหาที่จอดรถไม่ได้พี่น้อง <coughs> ไปเลย
เอาไหม กินก่อน
อ่าไม่เอาพอ พี่น้องจ๋า เก็บภาพสวยๆให้ดูหน่อยนะ พี่น้อง ภาพสวยๆ อืมพี่น้องดูนะ บรรยากาศสวยๆพี่น้องจ๋า มันอยู่บนภูเขาพี่น้อง น่ะแลไปเห็นภูเขาตั้งเติงเมืองอยู่เนี่ยพี่น้องจ๋า โอ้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  นี่ฮะ นี่พี่น้อง นี่พี่น้องจ๋าเก็บภาพสวยๆให้ดูแค่นี้บรรยากาศสวยๆดูจ้าพี่น้องจ๋า
De rotonde oprijden en de tweede afrit nemen naar Landen.
เจอกันคลิปหน้าด้วย จ้าพี่ น้องจ๋าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยจ้าพี่น้องขอบคุณล่วงหน้าจ้าสวัสดีจ้า